อันนี้ยี่สิบบาทขนมปังจะสิบห้า
เอาถ้วยหนึ่ง
แต่ข้าวเหนียวถั่วได้นะ
ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับ
ครับผม ได้ได้
ขายอะไรบ้างครับพ่อค้า
ขายไอศกรีมกะทิสดกับน้ำโค้ก น้ำเป๊ปซี่
อ๋อ ครับผม ไปขายถึงไหนบ้างครับเนี่ย
ไปถึงหนองไผ่ล้อม
อ๋อ
โรงพยาบาลค่าย
ครับผม
แล้วก็กลับดอนขวาง พักอยู่ดอนขวาง
หมดทุกวันไหมครับ
ก็เป็นบางวันครับ
จริง
ยังมีกีฬานี่จะหมดแล้วเนี่ย
อ๋อ ไวนะครับ
จะหมดแล้ว
ครับ ร้านไอศกรีมนะครับ กะทิหอมหวานมันอร่อยนะครับ
หอมหวานมันอร่อย
อ่า พ่อค้าจะขายอยู่แถวหนองไผ่ล้อมนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ ครับขายอยู่แถวหนองไผ่ล้อมโรงพยาบาลค่าย
นี่ครับ ขายน้ำด้วยไหมครับ
ขายน้ำด้วย
ขอบคุณมากครับ